สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Ravenous Devils นะครับผมหรือว่าปีศาจผู้หิวกระหายนะครับ เกมนี้เขาปล่อย demo มาเล่นบน Steam นะครับ ทีแรกก็คิดว่ามันจะน่าเล่นหรือเปล่านะ จนกระทั่งไปดูตัวอย่างเกมนะครับ ถึงได้รู้ว่ามันน่าเล่นสุดๆไปเลยนี่นา เกมนี้ก็จะพูดถึงเรานะครับผมสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ที่เปิดกิจการบางอย่างนะครับขึ้นมาที่ใจกลางเมืองนะครับ คุณสามีนะครับผมทำร้านตัดเสื้อ คุณภรรยาเปิดร้านอาหาร ฟังดูปกตินะครับดูขยันขันแข็งก็ดีทำงานผัวเมีย แต่สิ่งที่มันน่าแปลกคือว่าสามีที่ทำการเปิดร้านตัดเสื้อเนี่ยลูกค้าที่มาหาสามีหายตัวไป แล้วไม่รู้ทำไมนะครับผมอาหารที่คุณภรรยาทำออกมาเนี่ยมันอร่อยแปลกๆ ใช่แล้วครับ นับว่าเป็นธุรกิจที่ dark ใช้ได้นะครับ จากเกมบริหารร้านอาหารธรรมดาครับพอใส่ความ dark เข้าไปนิดนึงเนี่ยมันดูน่าสนใจขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ลองหยิบเกมนี้มาเล่นนะครับ Ravenous Devil เข้าไปเหมือนจะมี cutscene เล็กน้อยนะครับ ผมจะไม่ได้พากย์ให้ฟังนะอ่านซับเอานะครับ เพราะว่าไม่อยากกลบเสียงพากย์ครับเสียงพากย์เขาดีมาก
I barely slept while we were on the train.
อื
My thoughts kept me awake with a burning fever to see our new home.
ม เสียงยัง แหบ
My wife Hildred and I decided to move suddenly.
อือฮึ
She hurriedly packed our luggage, taking only what was strictly necessary. We cut a good deal buying this place near the river, which had previously been owned by a well-known barber in the town.
This house is surprisingly large. There's enough space on the ground floor to turn it into a beautiful pub, while downstairs in the basement there's already a large cozy kitchen. I can't wait to get to know my new customers. I've always enjoyed watching people eating the meals I've cooked for them lovingly. My husband, Percival, has cleaned the first floor and set his room up for business. A fancy tailor shop. Oh,
เสียงเอ โลยชะมัด
it won't be long before we see the women from the local district showing off the beautiful outfits he has made for them. We are going to bring home the gold with our business.
อือหือ
You may wonder what the secret behind our success is. Our loyal clients, obviously. Fantastic people. I feel kind of sorry about killing them. We have decided to use an unusual ingredient in our specialties as a result of the insanely high meat prices. Due to sheer hunger, or simply because it tastes so delicious, human flesh is highly appreciated. We do not know the reason why, and we don't really care.
Ah, but don't worry. We don't waste anything. Even their clothes are cleverly reused by Percival. They just need a little patching up and then they are ready for sale again. At full price, of course.
<laughs> We are working so damn hard to do things right and earn as much money as we can.
หัวการค้าทั้งคู่นะครับสามีภรรยาคู่นี้มาเริ่มต้นนะครับตอนนี้เหมือนเนื้อเราจะหมดแล้วนะแล้วเหมือนเจอใครสักคนกองอยู่ที่พื้นด้วยผู้คนในเมืองนี้ต่างหิวกระหายเหมือนหมาอย่างน้อยก็ทำให้รู้แล้วว่าการย้ายมาที่นี่นั้นคือเราคิดถูกเราจะได้รวยกันสักทีอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปไป darling เราต้องพยายามทำตัวอย่างแนบเนียนและตั้งใจทำงานเข้าไว้คุณก็รู้ดีว่าที่เราทำอยู่มันเสี่ยงขนาดไหนใช่ฉันรู้นะคุณไม่ต้องมาย้ำก็ได้เรามาโยนศพนี้ลงไปที่ห้องครัวกันเลยดีกว่าเดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือต่อเอง อ่า ฝ่ายการใช้แรงงานนะครับจะเป็นของคุณสามีตัวสูงโปร่งนะครับอันดับแรกสุดทำการจิ้มที่ศพคนนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ก็เสียเปล่านะครับ อ๋อก็คือจะเก็บเอาเสื้อผ้านะครับมาขายต่อได้ก็ดึงตรงนี้ปั๊บแล้วก็จิ้มไประบบเกมมันจะ Point&click นะครับเป็น Resource Management อาร์ ที เอส นะครับเหมือนกับคุณเล่นอย่างพวก For อง Fallout อะไรพวกเนี้ยครับ Fallout Shelter อะไรพวกเนี้ยครับหรือเกมแนวอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกัน ต้องเอามาทำเนื้อบดนะครับซึ่งเราจะมีนะครับผมเนื้อเครื่องบดเนื้อขนาดใหญ่นะครับอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วคุณสามีอุ้มได้คุณภรรยาก็อุ้มไหว ได้เวลาเอาไปบด ต่อไปนะครับผมเมื่อบดเนื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราควรที่จะทำการเปิดสูตรอาหารนะครับเนื้อบดสามารถทำเบอร์เกอร์ได้หรือเกิดเอาเนื้อบดใส่ข้าวก็จะทำเป็นพายเนื้อเหรอครับต่อไปการทำพายนะครับต้องการใช้แป้งเนื้อบดเพื่อทำพายเนื้อแสนอร่อยแค่นึกถึงกลิ่นก็หอมเตะจมูกแล้วจริงจังได้เวลาเอาเอามาวางที่ที่เตรียมการณจุดนี้จากนั้นก็ไปหยิบเนื้อบดที่ตรงนี้มาใส่แล้วก็นวดเข้าไปนะครับผมกับแป้ง ต่อไปก็ทำการคลิกที่ถาดตรงนี้เพื่อเอาไปอบมันจะไม่ได้ผสมกันเลยนะครับมันควรจะนวดแป้งที่ขึ้นรูปก่อนสิคือเอาไปใส่ได้เลยเหรอ
Now I just wait.
ใส่ได้เลยเหรอ แล้วออกเป็นพายแบบห่อกันเลยป่ะการจะเลื่อนขึ้นไปชั้นบนได้ต้องทำการสไลด์เมาส์ขึ้นไปแบบนี้เพื่อหาดูว่าจะไปเสิร์ฟตรงไหนดีซึ่งก็ต้องใส่ตรงนี้สินะนี่ไงมันกลายเป็นพายห่อเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้แล้วหั่นเรียบร้อยด้วยตอนนี้ฉันก็เตรียมพายเรียบร้อยหมดแล้วหวังว่าสามีของฉันก็จะทำความสะอาดพื้นเรียบร้อยแล้วนะได้เวลานะครับเก็บคราบเลือดต่อหน้าแบบ เลือด เกอะกังต้องเสียงแหบๆถ้าเราเสียงแหลมมันเป็ดแบบนี้ไม่น่าได้ป่ะวะต้องทำการทำความสะอาดคราบเลือดนะครับได้เวลาหยิบม็อบ <laughs> หยิบม็อบมา ถูถูถู ต่อไปนะครับเหมือนเมื่อสักครู่เราจะมีทำการขโมยเสื้อผ้ามาแล้วซึ่งตอนนี้นะครับผมเหล่าพวกหุ่นรองเสื้อทั้งหลายนะครับยังไม่มีชุดใส่นะครับเราควรต้องทำการเย็บเสื้อผ้าที่ขโมยมานะครับและขายใหม่กลับไปเริ่มทำการเย็บนะครับเสื้อผ้าที่ขโมยมาก่อนเป็นแบบนี้แล้วก็เอามาใส่นะครับที่เครื่องเย็บผ้าก่อนเข้าไปหนึ่งอันปั๊บได้หนึ่งชุดเรียบร้อยนับว่าดีครับนับว่าดีนับว่าดี
This is a Masterpiece.
นี่มันสุดยอดจริงๆ แกอย่ามาพากแข่งกับฉันนะ ฉันได้ยินเสียงแกฉันก็ทนไม่ได้เนี่ยประสบทุกอย่างพร้อมหมดแล้วทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและอาหาร ได้เวลาเปิดรับลูกค้า เปิด shop ได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมนูพายมนุษย์นะคะพายเนื้อ พายเนื้อค่ะเนื้ออะไรแล้วแต่คุณค่ะ ลูกค้ามาจ่ายทีละ หนึ่งจุดสี่ อยากหยิบอะไรก็หยิบได้เลยค่ะ หนึ่งจุดสี่ ขายไวมากครับ สามชิ้นหมดแล้ว โอ้เหมือนจะมีผู้หญิงมาลองชุดงั้นเหรอ นับเป็นเรื่องดีนะครับทำไมมองหน้าตรงแล้วดูไม่ค่อยหญิงเท่าไหร่เลย แต่ก็ ดี <laughs> ในใจผมคิดว่าแบบจะเชือดกันตรงนี้เลยเหรอ เอาตรงนี้เลยเหรอ อ๋อแต่ยังดีนะครับที่ตัวผู้หญิงเขาไม่เชือดมั้งครับ น่าจะฆ่าแค่ตัวละครผู้ชายมั้ง ซึ่งตอนนี้เรามีการนัดหมายนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาทำการวัดขนาดร่างกายนะครับ รอลูกค้ามาถึงก่อนละกัน อ๋อคนนี้เหรอครับ ลูกค้ามาวัดขนาด ลูกค้ามาถึงปั๊บ เข้าไปถึงหลังร้านนะครับ อ๋อลายที่ไปถึงหลังร้านเนี่ยคือเอาไว้เช็คบิลใช่ไหมครับ คราวนี้เมื่ออยู่กันตัวตัวปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะ โอเค เมียจ๋าพายชิ้นต่อไปกำลังไปหาจ้ะ แล้วก็โยน ตูบต้องพยายามย้ำตัวเองให้ดีๆนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวงานจะหยาบได้ โอเคครับ ภารกิจฆ่าลูกค้า สามคนทำความสะอาดเลือดหนึ่งครั้งเรียบร้อย ขายเสื้อเท่านั้น โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมรีบขายเสื้อก่อน ขายเสื้อระหว่างนี้ผมก็ต้องบริหารดีๆนะครับ ก็ต้องไปให้คุณภรรยานะครับ ผมลงมาจัดการนะครับ ตรงนี้ก่อน ต้องเอามาทำหมูบดอย่างเดียวก่อนนะครับ ตรงนี้ เมื่อได้เสื้อปุ๊บ ผมก็ต้องหยิบเสื้อเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เผื่อลูกค้าเขาต้องการจะซื้อเสื้อใส่ หรือเกิดนายอยู่คนเดียวเมื่อไหร่นะครับ ก็อย่ารอช้าอยู่ใยนะครับ วัดปุ๊บ โอเค วัดปุ๊บแทงปั๊บ แทงปั๊บเป็นแบบนี้ ระหว่างคนกำลังตรงนี้เราก็ต้องลงมาจัดการข้างล่างต่อเหมือนเดิมครับ โอเค เอาเนื้อมาบดต่อครับ พายเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เอาพายไว้ข้างบน ขายหมดทำความสะอาดพื้นเรียบร้อย การเริ่มต้นธุรกิจนั้นไม่ง่าย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำการปรับปรุงเพิ่ม ฉันได้ทำการเขียนสิ่งที่ต้องใช้ในการปรับปรุงธุรกิจ ซึ่งนี่จะทำให้เราสามารถรับรองลูกค้าได้มากมาย ดูซิว่าสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้าง เพิ่มเมนูนะครับผม เนื้อบดซึ่งเรามีอยู่แล้ว แป้งมีอยู่แล้วในห้องครัวนะครับ ตรงโต๊ะตรงนี้เหรอครับ ปลดล็อกโต๊ะประเภทใหม่ ปลดล็อกไอตัวเตาอบเพิ่มเติมขึ้น ปลดล็อกเวลาในการอบ ถ้าเกิดว่าถ้างั้นเราจะต้องลองปลดล็อกอะไรที่ยังไม่เคยปลดใช่ไหมครับอ่ะลองปลดล็อกโต๊ะดูก็ได้นะครับ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ปุ๊บ เหลือเท่านี้นะครับ ที่เหลือ สิบสามจุดแปด อ่ะลอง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  โอเค เราสามารถซ่อมโต๊ะได้แล้ว ต่อไปลูกค้าสามารถนั่งได้ฉันจะทำการจดออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแล้วกันนะ แล้วก็ส่งอาหารที่สดใหม่ให้กับเขา อ๋อ ระหว่างวางทิ้งไว้กับเมนูเขาเรียกว่าทำใหม่เนี่ยมันจะคนละกรณีกันสินะ อ่า คนนั่งโต๊ะก็จะแบบเป็นอีกคลาสหนึ่งเหรอ ไม่ใช่วางแล้วคนเดินมาหยิบใช่ไหม ลองดูซิว่าเขาจะกินอะไรกัน
Okay, it's coming right up.
เขาต้องการอ๋อก็แค่เนื้อบดธรรมดาเลยครับเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็ต้องเอาเนื้อบดนะครับไปอบได้เลยอ๋อก็จะรับออเดอร์เหมือนกับเวลาเล่น Overcooked เลยครับหนึ่งออเดอร์แล้วก็ทำให้ถูกนะครับไออาการแบบทำเตรียมไว้แล้วควรเดินมาหยิบนะครับมันก็คนละอย่างจริงกันนะที่อย่างนั้นแบบนี้ครับการเพิ่มเติมนะครับเตาอบซ้ายขวาก็จำเป็นแล้วครับเผื่อบางกรณีนะครับเราจะต้องทำพายมาหยอดไว้ส่วนเนื้อบดก็ต้องทำเรื่อยๆเป็นออเดอร์ต่อออเดอร์เสียเวลาแล้วเนี่ยโอเค คนสองคนกับแฮมเบอร์กหนึ่งชิ้น มา
Eat it before it gets cold.
ดีเยี่ยมครับคราวนี้ก็สามารถทำการจัดลำดับความสำคัญของลูกค้าได้นะครับคนที่อยู่บนโต๊ะจะสำคัญกว่าละมั้งอ่า เป็นอย่างนั้นนะครับเข้าใจละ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 นะครับไม่ต้องอัปเกรดเพิ่ม เติมละ
A letter just arrived. We moved here not long ago. No one should know us.
เอ๊ะ
Who may have sent this? Did you tell anyone about our departure?
Silence!
ไม่รู้
Let me read.
นะฮะ
God!
โอ้ย
Someone knows our secret.
ไม่นะ บัดซบ เฮ้ยกำลังสนุกเลย <laughs> แต่ก็ดีนะครับถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีเกมเต็มมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ storyline นะครับแล้วก็ quest เสริมนะครับที่มาเต็มอุปกรณ์เครื่องมือใหม่ greenhouse เรือนเพาะชำ character skin นะครับแล้วก็ achievement มากมายพร้อมกับสูตรอาหารอร่อยๆมากมายอีกเพียบ demo ก็ถือว่าให้เข้าใจคอนเซปต์เกมคร่าวๆเข้าใจ mechanic ของเกมคร่าวๆอ่าปวดตับปวดใจแต่อย่างว่าครับ demo เกมมันต้องประมาณนี้ครับทำให้อยากเล่นต่อแล้วก็ตัดจบนะครับถ้าอิ่มพอดีมันก็จะเกินไปนะครับและนี่คือ Ravenous Devils หรือปีศาจผู้หิวโหยคอนเซปต์ดี gameplay เข้าท่ามันจะสนุกกว่านี้ครับเกิดเรามีเครื่องมือที่มันช่วยเรื่องของเวลาเรานะครับผมตกแต่งร้านได้สูตรอาหารเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมมันจะดีขึ้นอีกเยอะเลยครับซึ่งแน่นอนว่าเกมเต็มมามันจะแบบนั้นนะครับทุกคนแอบรู้สึกว่าระหว่างวันถ้าเกิดไม่ได้มีอีเวนต์อะไรเข้ามาแปลกๆเนี่ยมันจะเฉื่อยไปหน่อยถ้าเกิดเขาใส่อีเวนต์ระหว่างวันเข้ามาได้เช่นลูกค้าตีกันมีคนเผลอไม่เห็นแบบเรากำลังกระซวกแทงแล้วนะครับให้มีอีเวนต์ที่รู้สึกว่าต้องแก้สถานการณ์หรือ improvise เพิ่มเติมน่าจะดีครับเกิดเป็นแค่แบบล่อเขาเป็นหลังร้านแล้วแทงหรือหล่นลงมาข้างล่างชั้นล่างสุดปุ๊บแล้วมีใครเข้ามายุ่งเนี่ยมันก็อาจจะง่ายไปหน่อยมันต้องแบบเด็กซุกซนหรือคนบางคนได้กลิ่นแปลกๆก็เดินลงมาดูแล้วต้อง improvise ให้เมียสับบ้างให้ผัวต้องคอยแก้ต่างบ้างประมาณนั้นนะครับใครที่จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครมีความเห็นยังไงก็แล้วแต่ลงไปคอมเมนต์ด้านล่างครับจะลงไปอ่านสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า